สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook Bangkok I Love You ได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ประเทศไทยโชคดีที่สุดในโลก สื่อจีนลงข่าว บอกถึง 9 เหตุผลที่ประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดในโลก เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อสื่อข่าวของประเทศจีนนั้นได้ลงข่าวพูดถึงประเทศไทยในทางที่ดี โดยให้คนของประเทศจีนได้รับรู้กันว่า ประเทศไทยนั้นมีดีอย่างไร โดยทางสื่อจีนได้ยกให้กับประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดในโลก เหตุผลมีดังต่อไปนี้ 1. ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางครัวโลก ไม่ต้องกลัวอดตาย มีอาหารการกินตลอดเวลาและส่งออกไปทั่วโลก 2. ประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก มีป่าไม้ ภูเขา ทะเล ทองคำ จนได้ชื่อว่าดินแดนสุวรรณภูมิ 3. ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเขตแผ่นดินไหวโดยตรง แนวแผ่นดินไหวอ้อมประเทศไทยทั้งประเทศ ในขณะที่เกือบทั้งโลกอยู่ในเขตแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง 4. ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเขตพายุแรง นานๆจะเจอสักครั้ง เพราะพายุไต้ฝุ่นส่วนใหญ่ เกิดในทะเลจีนใต้ บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ มาถล่มหนักที่เวียดนาม ลาว เขมร และอ่อนตัวลง กลายเป็นพายุธรรมดาเมื่อเข้าประเทศไทย 5. ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ในขณะที่ทุกประเทศในอาเซียนเป็นอาณานิคม 6. ประเทศไทยไม่ได้เป็นผู้พ่ายแพ้ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 7. คนทุกชนชาติและทุกศาสนาในประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพมากที่สุด ประเทศหนึ่งในโลก 8. ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนัก เพื่อพสกนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ทรงมีโครงการในพระราชดำริกว่า 3,000 โครงการ โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ทรงก่อตั้งมูลนิธิต่างๆ มากมายเช่น มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิพระดาบส มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นต้น ทรงอุปถัมภ์พระศาสนา ภาษาไทย วัฒนธรรม ประเพณี พระราชพิธี งานช่างหลวง การศึกษา การแพทย์ การคมนาคม การอนุรักษ์ดิน การอนุรักษ์น้ำ ทรัพยากรป่าไม้ ป่าชายเลน เกษตรทฤษฎีใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอื่นๆ 9. พระพุทธศาสนาเจริญที่สุดในโลกในประเทศไทย เพราะประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก และทรงเป็นพุทธมามกะ และนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่คิดว่าอ่านแล้วก็อย่างที่เขาว่า ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งฉะนั้น ก็อยากให้คนไทยทุกคนรักกันไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองของเราครับ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่ารักประเทศไทยที่สุดค่ะคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารักและภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดมาอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เคารพเทิดทูน ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีพืชผักผลไม้มากมายให้กินทั้งปีอุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศไทยแผ่นดินเกิดที่อุดมสมบูรณ์ บุญที่สุดแล้วที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยแผ่นดินที่โลกเขาอิจฉาแผ่นดินที่เกิดที่อุดมสมบูรณ์เพียงแต่เรามองประเทศอื่นว่าเขาดีหมดแต่ฝรั่งเขาชอบมากชอบมาอยู่ที่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแผ่นดินไทยคือแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองมี3สถาบันหลักเป็นศูนย์รวมจิตใจคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเราเกิดในรัชกาลที่9และรัชกาลที่10ครอบครัวเราเป็นคน2แผ่นดินเราจบป.4 ลูกๆเราน่ะจบป.ตรี 3คน เลยรับราชการ2คนและเป็นคนดีหมด ตอนนี้นะคะเรารักประเทศไทยของเราและรักในพ่อหลวงของเรา ยิ่งชีวิตค่ะเราจะเป็นคนดีตลอดไปนะคะขอบคุณแผ่นดินไทยที่เรายืนอยู่ณตอนนี้รักประเทศไทยรักรักรักที่สุดเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีนะครับและการชื่นชมจากประเทศจีนที่ได้มองมายังประเทศไทยของเรานั้น หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดประเทศไทยอันดับ1ประเทศฟื้นตัวรับมือโควิด -19 ดีที่สุดในโลก Global COVID-19 Index หรือ GCI จัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นอันดับที่ 1 การฟื้นตัวของแต่ละประเทศจากสถานการณ์ของโรคโควิด -19 จาก 184 ประเทศทั่วโลก ด้วยคะแนนรวม 82.27 คะแนน และจัดอยู่ในกลุ่มเรตติ้ง 5 คือประเทศที่บรรเทาการระบาดของไวรัสได้อย่างก้าวหน้าที่สุดในโลก Facebook ไทยคู่ฟ้าเปิดเผยว่าไทยขึ้นแท่นอันดับที่ 1 ประเทศที่ดีที่สุดด้านการฟื้นตัวจากโควิด -19 จากการจัดอันดับดัชนี Global COVID-19 Index หรือ GCI ที่ใช้ระบบการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่ดูภาพรวมในมิติต่างๆในด้านของการฟื้นตัวหรือ Global Recovery Index และด้านความรุนแรงของการระบาดหรือ Global Severity Index โดยประเทศไทยนั้นได้รับการประเมินให้ได้คะแนนดีที่สุดในทั้งมิติจาก 184 ประเทศทั่วโลก สำหรับ Global Recovery Index เป็นดัชนีที่แสดงถึงการฟื้นตัวของแต่ละประเทศจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งคะแนน 70% นั้นมาจากตัวชี้วัด 4 ด้าน โดยประเมินผลวงเล็บคะแนนสูงหมายถึงฟื้นตัวได้ดี ได้แก่ 1. จำนวนผู้ติดเชื้อที่ยังดูแลอยู่หรือ Active Case ต่อประชากร 2. ผู้ที่รักษาหายแล้ว ต่อผู้ติดเชื้อ 3. จำนวนการตรวจต่อจำนวนผู้ติดเชื้อ 4. จำนวนการตรวจต่อประชากร ส่วนอีก 30% เป็นคะแนนคงที่ที่ได้จากดัชนีความมั่นคงด้านสุขภาพของโลก หรือ The Global Health Security Index หรือ GHS ที่ประเมินโดยมหาวิทยาลัย Johns Hopkins University ประเทศสหรัฐอเมริกาใน 3 หมวดหมู่คือ 1. ความสามารถในการตรวจพบและรายงานการติดเชื้อ 2. ความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็วในการควบคุมโรค 3. ความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานทางสาธารณสุขในการรักษาผู้ติดเชื้อและดูแลบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข โดยประเทศไทยติดอันดับที่ 1 ของโลกด้วยคะแนนรวม 82.27 คะแนน และจัดอยู่ในกลุ่มเรตติ้ง 5 คือประเทศที่บรรเทาการระบาดของไวรัสได้อย่างก้าวหน้าที่สุดในโลก อีกดัชนีที่ GCI ใช้วัดคือ Global Severity Index เป็นดัชนีที่แสดงถึงความรุนแรงของสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 โดยประมวลผลจากคะแนนน้อย หมายถึงความรุนแรงน้อย คะแนน 70% เป็นค่าความรุนแรง ซึ่งวิเคราะห์ประจำวัน มาจาก 2 ส่วน 1. จำนวนผู้ติดเชื้อต่อประชากร 2. สัดส่วนผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 โดยเปรียบเทียบกับการเสียชีวิตจากโรคต่างๆ และต่อประชากร ทั้งนี้คะแนน 30% เป็นคะแนนคงที่ที่ได้มาจากดัชนีความปลอดภัยทางสุขภาพทั่วโลกหรือ The Global Health Security Index หรือ GHS ที่ประเมินโดยมหาวิทยาลัย Johns Hopkins University ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อวัดความพร้อมของแต่ละประเทศ ในการรับมือกับโรคระบาด แบ่งเป็น 2 หมวดหมู่ ประกอบด้วย 1. ความสามารถในการป้องกันโรคระบาดและ 2. ความสามารถของระบบสาธารณสุขในการควบคุมโรคระบาด โดยประเทศไทยได้คะแนนรวม 10.70 คะแนน อยู่ในกลุ่มเรตติ้ง 1 หมายถึงประเทศที่รับมือกับวิกฤตได้ดี โดยมีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อต่ำ และมีผู้เสียชีวิตน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีของประเทศไทยที่ได้อันดับที่ดีที่สุดในโลกนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกัน